คิดสิ Dev EP 1 คุณรู้จัก Windows Hotkey มากแค่ไหน กด Ctrl บวก A จะเกิดอะไรขึ้น ติ๊กตอก ติ๊กตอก ติ๊กกะตอก ติ๊กกะตอก ติ๊กติ๊ก กดแล้วเลือกทุกอย่างในหน้านั้นหมดเลย แต่ถึงจะเลือกทั้งหมดได้ด้วย Ctrl บวก A แต่เธอก็เลือกคนเดิมอยู่ดี อยากคัดลอกข้อความอย่างไว ต้องกดอะไร ติ๊กตอก ติ๊กตอก ติ๊กกะตอก ติ๊กกะตอก ติ๊กติ๊ก Ctrl บวก C คลุมข้อความที่ต้องการคัดลอกแล้วกดได้เลย คัดลอกมาแล้วอยากวาง ต้องคีย์ไหนต่อ ติ๊กตอก ติ๊กตอก ติ๊กกะตอก ติ๊กกะตอก ติ๊กติ๊ก Ctrl บวก V คำสั่งคู่หูของ Ctrl บวก C เราจะมีกันตลอดไป พิมพ์ผิดอยากย้อนกลับต้องกดอะไร ติ๊กตอก ติ๊กตอก ติ๊กกะตอก ติ๊กกะตอก ติ๊กติ๊ก กด Ctrl บวก Z สิครับ อยาก undo ทุกอย่าง โดยเฉพาะวันที่เธอบอกลา ถ้าเผลอย้อนกลับเกินไป จะเอากลับมายังไง ติ๊กตอก ติ๊กตอก ติ๊กกะตอก ติ๊กกะตอก ติ๊กติ๊ก Ctrl บวก Y แต่ถึงจะมีปุ่ม Redo กลับมาได้อีกครั้ง แต่หัวใจที่เธอเอากลับไป มันไม่กลับมาด้วยแล้ว แต่มีบางคำสั่งที่ชาว ODT เราไม่ใช้ จะเป็นคำสั่งไหน ติดตามตอนต่อไป